เล็กๆมาหาเราว่าสันว่าสโลแกน เล็กๆมาหาเรา ใหญ่ๆไปเอาเขา <laughs> ครับผมรอติดตามนะครับผม เก่าที่ไหนมาใหม่ที่นี่ เสร็จจักหน่อยครับเพื่อความเป็นสิริมงคล <laughs> อยู่บ้านใหม่ โอ้ใหม่อยู่ดิ สวยอยู่ครับหกดอก สองดอกดึงไปได้มาอยู่น้ำพอง อีกสี่ดอกดึงไปได้อยู่หนองบัวลำพู ขี่รถไปวันที่พ่อหวัด ไก่ให้ไก่ขาด <laughs> โอ้ยขัดใจว่ามักกิ่ง ถ้าเพิ่นกระลดให้อยู่เด้ เพิ่นกระลดราคาให้อยู่ เพิ่นก็ว่าเอาค่าน้ำมันไปว่าสันว่า ลดค่าน้ำมันให้ มาเอาลำโพงครับ โอ้ยสิได้มาเอาอยู่ครับพุทธะ หลายให้ สวยๆทั้งนั้น ยู ดี Sound เห็นในเฟซครับก็เลยมาก็เลยมา ได้ พี อาร์ ไปสี่ดอกครับ โอ้หลาย และก็มี และก็มี อยากได้แลกก็มาซื้อเด้อครับเด้อ สายไฟก็มี โอ้หลายอย่างหลายแนว นี่เหมือดครับนี่เหมือด พูดนะ ตู้ สวยๆทั้งนั้นครับ ได้แล้วกลับบ้านครับ <laughs> เก่าที่ไหนมาใหม่ที่นี่ เก่าที่ไหนมาใหม่ที่นี่อุ้ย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  หนักมาหนัก โอ้หนักกระหนักปวด ว้าย หนักกระหนักปวด แม่เล็กสองก้อน นะครับแม่เหล็กสองก้อน เนี่ย พี อาร์ พี อาร์ Challenger พันสองร้อยวัตต์ แม่เหล็กสองก้อนครับ อู้หนักหนัก สวยๆเลยครับ สวยๆเลย ไอ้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  สวยๆครับ สวยอยู่ ได้ไหมไหมครับ เดี๋ยวสิบอกนะครับว่าได้มาจากไส เก่าที่ไหนมาใหม่ที่นี่ เสร็จจักหน่อยครับเพื่อความเป็นสิริมงคล <laughs> อยู่บ้านใหม่ โอ้ใหม่อยู่ดิ เก่าที่ไหนมาใหม่ที่นี่ว้าย นักนัก ได้มาที่แรกกับประคบประงมแล้วครับ ได้มาที่แรกก็ดูแลจักหน่อย เดี๋ยวพาหาเงินหาคำ แม่เล็กสองก้อนครับ พี อาร์ พันสองร้อยวัตต์ สวยอยู่ครับหกดอก สองดอกดึงไปได้มาอยู่น้ำพอง อีกสี่ดอกดึงไปได้อยู่หนองบัวลำพู ขี่รถไปวันที่พ่อหอด ไก่ให้ไก่ขาด <laughs> โอ้ยขัดใจว่ามักกิ่ง ถ้าเพิ่นกระรถให้อยู่เด้ เพิ่นกระรถราคาให้อยู่ เพิ่นก็ว่าเอาค่าน้ำมันไปว่าสันว่า ลดค่าน้ำมันให้ หลายบาทอยู่ ครับ มาใส่ตู้ตู้เทอร์โบครับ คือรถแห่ สวยงามตามท้องเรื่อง ของเล่นมือใหม่ครับ มือใหม่กำลังหัดเล่น อ่าเล่นว่าเสี่ยวมาใส่รถแห่ รถแห่มินิรถแห่กระบะครับ ก็เลยหาลำโพง พอดีทุนบ่หลาย ก็เลยใส่ของมือสอง เบสตู้เบสกับของมือสองครับอ่า ไปซื้อสำเร็จมา ตู้เป่า ก็เลยต้องหาซื้อดอกลำโพง ซื้อตู้เป่ามาสิบใบ ตอนนี้เขาก็ได้ดอกเบส หกใบ <laughs> คิดว่า คิดไปคิดมาจากเลนนะครับเนี่ย พี อาร์ พันสองร้อยวัตต์ แม่เหล็กสองก้อน โอ้หนักหนักหนักแข้ง คุณอ่ะ แม่เหล็กสองก้อนเพราะว่ามันดังดี เพิ่นว่า เออมันจะดังแห้งกว่าแม่เหล็กก้อนหนึ่ง ก็เลยซื้อ อืม สองดอกหนึ่งสองดอกหนึ่งอยู่พุ่นนะครับได้มาอยู่แถวแถวน้ำพอง ได้มากับมิกซาวแอร์ไลท์ <laughs> ขอนแก่น ส่วนสี่ดอกนี่ได้มาจาก แล่นรถไปแล่นรถมาพุ่นฮอดหนองบัวลำภูพุ่น ได้มาจาก ยู ดี ซาว <laughs> เพิ่นขายให้เพิ่นเลยบอกว่าเอารถสิรถให้ให้ค่าน้ำมันขึ้นอยู่ดอกว่าสันว่า เพิ่นก็เลยลดให้ ลดให้ค่าน้ำมัน <laughs> สวยงามครับ สวยสวยสวยพุ่นละ โอ้ตัวหนักหนักแข้ง ตัวสวยอยู่ เล่นบ่เปลี่ยนดอก แต่ว่า มันคนมันเคยเล่นนะครับคนอยู่ในวงการนี่มัน เวลามันออกมันออกยาก ก็ออกมาพยายามสิออกมาแล้วล่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ออกมาทันใด ออกมาทันใดแต่ว่า เคยมีเครื่องเสียงเคยมีอย่างขายที่เบิดแต่กี้สมัยก่อน <laughs> เออเคยมีอยู่ครับเครื่องเสียงแต่ว่ามันเป็นระบบอนาล็อก เล่นระบบอนาล็อกแต่ว่า พ่อ พ่อ อีกจุดหนึ่งก็ถึงก็คิดว่าอิ่มโตแล้วก็เลยขายที่เบิด บานนี้เอาไปเอามาก็อยากเล่นดีกันครับ แต่ว่ามันคนละยุคกันแล้วว่าซั่นว่า ตอนนี้มันเป็นยุคดิจิตอล ทุกอย่าง คอร์ดกับดิจิตอล mix กับดิจิตอล ต้องมาเรียนรู้ใหม่หมดตอนนี้ครับเรียนบ่เรียนบ่เปลี่ยน เพราะว่า มัน เข้ามันยุคอนาล็อก <laughs> ได้กินเล่น mix นะครับ แต่ซุมื้อนี้ mix mix ดิจิตอลว่าซั่นว่า เอาลองเบิ่งนะครับลองเบิ่ง ฝากรถแห่หน่อยๆเด้อครับเด้อว่าสิใส่ อ่าหน้าหกหลังสี่ สำหรับรถแห่มินิครับ สิเล่นในรูปแบบอิเล็กโทรนคอมซิ่ง บ่เล่นสด เพราะว่าทุนบ่หลายสู่กันบ่ได้ดอก ก็เลยเอาจุด เป็นอิเล็กโทรนคอมซิ่งแบบมินิดีกว่านะครับเนาะราคารากหญ้า เล็กๆมาหาเราว่าสันว่า สโลแกน เล็กๆมาหาเรา ใหญ่ๆไปเอาเขา <laughs> ครับผมรอติดตามนะครับผม เนี่ยครับตู้อะ เป็นตู้เทอร์โบ ขนาด กว้าง ห้าสิบสี่ สูง เจ็ดสิบ ลึกแปดสิบครับนี่ละ เราจะมาใส่นี่ละ รอดูนะครับ เข้ามันทุ่นหน่อย <laughs> รถแห่มินิลากยา เข้ามันทุ่นหน่อย ก็ค่อยๆไปดีกว่า